สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงใหญ่นะครับของเราเป็นสวนมะพร้าวนะครับ มะพร้าวนะครับอยู่ในช่วงวัยสาวเลยนะครับแต่ละต้นนะครับกำลังออกลูกออกผลเลยนะครับสามารถที่จะเก็บผลผลิตกันยาวๆได้เลยนะครับแปลงนี้นะครับถือว่าคุ้มมากนะครับเจ้าของขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับมีโกดังนะครับมีออฟฟิศนะครับแล้วก็มีบ้านพักคนงานนะครับแล้วก็ยังมีศาลากลางน้ำนะครับเอาไว้นั่งมองวิวพักผ่อนได้นะครับแล้วยังมีบ้านรังนกนะครับหรือว่าบ้านนกนั่นเองนะครับบ้านนกนะครับสามารถที่จะเก็บรังได้แล้วนะครับมีรายได้แล้วนะครับ เก็บในแต่ละรอบนะครับเก็บได้เยอะเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่132ไร่กับอีก82ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลนิลเพชรอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับมีมะพร้าวอยู่ประมาณ 5,000 ต้นนะครับและมีมะม่วงนะครับที่ปลูกแซมเอาไว้นะครับก็อยู่ราวๆประมาณ 2,000 ต้นเลยนะครับ ท่านใดที่มองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับแปลงนี้บอกเลยนะครับว่าคุ้มมากนะครับระบบน้ำระบบท่อนะครับต่างๆนะครับทำเอาไว้หมดแล้วนะครับนี่ครับแล้วก็ถนนนะครับถนนที่ วิ่งเวลาเราเก็บมะพร้าวนะครับ ทุกซอยนะครับ จะ ลงหินคุกเรียกว่าหินคุกบดอัดก็คืออัดแน่นเลยนะครับสามารถที่จะวิ่งได้สบายนะครับทั้งหน้าฝนนะครับก็วิ่งได้สบายนะครับเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะนี่ครับดูจากร่องรอยนะครับรถยังสามารถที่จะวิ่งได้สบายๆเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของนี่คือทำเอาไว้อย่างดีนะครับพอดีมีความจำเป็นนะครับอยากขายนะครับแปลงนี้บอกเลยนะครับว่าคุ้มมากนะครับ บ้านรังนกก็มีรายได้นะครับ ครับผมพาไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับอันนี้คือถนนหน้าบ้านของเรานะครับเป็นถนนลาดยางนะครับอันนี้เขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์เรียบร้อยนะครับของเราสามารถวิ่งได้ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งหน้าบ้านของเรานะครับก็เป็นถนนลาดยางนะครับแล้วก็จะมีอีกนิดนึงนะครับที่ยังลาดยางนะครับยังไม่สุดนะครับแต่หน้าบ้านของเราก็จะได้ลาดยางประมาณครึ่งหนึ่งนะครับอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นถนนลูกรังนะครับอันนั้นก็ถือว่าไม่ลำบากนะครับแล้วก็ฝั่งโน้นนะครับฝั่งคลองนะครับก็เป็นถนนสาธารณประโยชน์เช่นกันนะครับอันนั้นเขาก็ลาดยางมานะครับเกือบถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น3422นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ10กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น346นะครับมาทางไทรน้อยนะครับตำบลไทรใหญ่อำเภอไทรน้อยมาได้เหมือนกันนะครับจากถนนใหญ่เส้น346นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ12กิโลนะครับครับถ้าเราจะไปติดต่อธุระทำธุระนะครับที่ตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่13กิโลนะครับครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่42กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่43กิโลนะครับของเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับจากถนนเส้นหลัก346นะครับเข้ามา12กิโลนะครับแล้วก็มาจากถนนเส้นหลักอีกเส้นหนึ่งนะครับก็คือถนนเส้น 3422นะครับก็คือถนนที่มาจากทางลาดบัวหลวงมาจะไปทางวัดไผ่นะครับเข้ามาอีกประมาณ10กิโลนะครับเข้าออกได้หลายทางนะครับ นี่นะครับพอเราเข้ามานะครับเนี่ยนะครับอันนี้คือที่ดินของเราแล้วนะครับ เนี่ยครับที่เราเห็นด้านหน้านะครับที่ติดถนนทั้งหมดเลยนะครับของเราจะได้หน้ากว้างนะครับอยู่ที่ประมาณ500เมตรนะครับถือว่าหน้ากว้างสวยนะครับที่ติดถนนเนี่ยครับแล้วมีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วนะครับทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับของเราทำรั้วไว้หมดแล้วนะครับเนี่ยครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับจากตรงนี้นะครับ เราไป ถึงแนวเขตของเราอีกด้านหนึ่งนะครับครับด้านหน้านะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ500เมตรนะครับถือว่าหน้ากว้างนะครับ แล้วก็ความลึกด้านนี้นะครับจากตรงนี้นะครับเราก็ไล่ไปจนถึงแนวเขตของเราช่วงด้านท้ายเลยนะครับครับความลึกด้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ450เมตรนะครับ นี่ครับของเรามีรั้วรอบขอบชิดนะครับมีผลไม้มีอะไรพร้อมเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านหน้านะครับนี่ครับด้านหน้าถนนของเรานะครับก็จะมีคลองนะครับ นะครับ แล้วก็มีถนนอีกด้านหนึ่งนะครับสามารถวิ่งได้ทั้งสองทางเลยนะครับถือว่า เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับมีผลผลิตอยู่แล้วอยู่ในสวนของเรานะครับเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ ครับส่วนหน้าประตูทางเข้าไปแปลงที่ดินของเรานะครับเจ้าของเขาทำเอาไว้2ด้านนะครับตัวนี้ก็เข้าได้นะครับทำเอาไว้กว้างนะครับ รถ10ล้อนะครับรถ6ล้อเนี่ยคือวิ่งเข้าได้อย่างสะดวกสบายนะครับนะครับแล้วก็ถนน หน้าแปลงที่ดินของเรานะครับก็จะมีถนนลูกรังนะครับเป็นลูกรังบดอัดแน่นนะครับรถบรรทุกรถ10ล้อวิ่งได้สบายนะครับ เลยไปอีกนิดนึงนะครับประมาณสัก200เมตรนะครับถนนลาดยางจะอยู่มุมโน้นนะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีทางข้ามนะครับข้ามคลองไปฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปถนนอีกด้านหนึ่งนะครับนะครับสามารถที่จะวิ่งได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ถนนหน้าบ้านของเราก็วิ่งได้ฝั่งโน้นก็วิ่งได้เหมือนกันนะครับ นะครับหน้ากว้างติดถนนนะครับกว้างเลยนะครับถือว่าสวยนะครับแปลงนี้นะครับนะครับเราจะได้หน้ากว้างอยู่ประมาณ500เมตรนะครับครับแล้วก็ด้านที่หันหน้ามาทางถนนนะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับ นะครับที่ด้านนี้นะครับ ครับผมพาเข้ามาด้านในนะครับ นี่นะครับพอเราเข้ามาด้านในนะครับ อันนี้เขาก็จะทำเป็น เขาเรียกว่าเป็น โคกสำหรับเอาไว้ปลูกบ้านทำออฟฟิศนะครับทำเป็นบ้านพักคนงานนะครับอันนี้คือทำเอาไว้สูงเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีคันล้อมนะครับมีคันล้อมนะครับ นี่ครับ นี่นะครับมีถนนนะครับถนนล้อมรอบที่ดินนะครับและถนนนะครับก็จะเอาหินเขาเรียกว่าหินลูกรังนะครับอัดแน่นเลยนะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่19ซอยนะครับ 19 ซอยนี่คือเอาหินนะครับเอาหินลงทุกซอยนะครับแล้วก็ บดอัดให้แน่นเลยนะครับเพื่อที่จะเอาไว้วิ่งเวลาหน้าฝนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาเวลาเก็บมะพร้าวเก็บมะม่วงนะครับก็จะได้วิ่งอย่างสบายๆนะครับนะครับ เจ้าของทำเอาไว้ถือว่าทำเอาไว้ดีนะครับ แปลงนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ครับเจ้าของขายนะครับอยู่ที่ไร่ละ 590,000นะครับขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับมี บ้านนกนะครับเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับแล้วก็มีโกดังมีออฟฟิศต่างๆนะครับแล้วก็มีเนี่ยครับไฟ นะครับ ไฟก็ไฟ3เฟสนะครับเนี่ยครับต่อเอาไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ปี54นะครับแปลงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับปี54เนี่ยน้ำจะอยู่ประมาณ ถนนนะครับถนนหน้าบ้านนะครับแต่ด้านบนนะครับเนี่ยครับน้ำเข้าไม่ได้เพราะเจ้าของคือทำ คันล้อมที่ดินนะครับและยกสูงเอาไว้นะครับ นี่ครับ ครับปี54ไม่ท่วมนะครับเพราะว่านี้ก็คือเป็น ผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ที่นี่นะครับการันตีเลยนะครับ เฉพาะของเรานะเดี๋ยวจะบอกว่า <laughs> ไม่ต้องเฉพาะแปลงของเราแปลงนี้นะครับเพราะว่าเขาทำล้อมที่ดินเอาไว้นะครับครับส่วนนี้นะครับอันนี้เป็น บ้านพักคนงานนะครับเป็นออฟฟิศด้วยนะครับนี่ครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือมีที่พักให้ลูกน้องเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับแปลงนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับเพราะว่าอะไรต่อมีอะไรเราทำให้หมดแล้วนะครับ ครับเนี่ยครับไฟก็ไฟ3เฟสนะครับต่อหม้อแปลงเอาไว้แล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ นี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นศาลานะครับศาลา เอาไว้ นั่งมองวิวมอง รอบๆสวนของเรานะครับนี่ครับศาลากลางน้ำนะครับ
โต๊ะก็ให้ครับให้สามชุด
นี่ครับ นี่ครับที่เราเห็นทั้งหมดนี่นะครับ
ให้สามชุด ให้สามชุด
โต๊ะไม้ใหญ่ๆนี้เนี่ยครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับนี่นะนี่นะครับเนี่ยให้3ชุดเลยนะครับเนี่ยครับเป็นไม้อย่างดีนะครับเป็นไม้หนาเลยนะครับนี่คือให้3ชุด
โรงงานเลยครับ
นะครับ
ตู้ไฟโรงงาน
อันนี้ก็จะเป็นตู้ไฟโรงงานนะครับมีระบบ ควบคุมไฟนะครับ มี
สายไฟ
เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
สามเฟสรอบครับจะรอบสวนเลย
เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นโกดังนะครับเป็นโกดังด้วยนะครับเป็นออฟฟิศด้วยนะครับ
อันนี้ก็ให้
นี่ครับ
มีห้องน้ำ
นี่ครับเรามีห้องน้ำนะครับเอาไว้ต้อนรับลูกค้านะครับเวลาลูกค้ามาติดต่อต่างๆนะครับ นะครับตัวนี้เจ้าของนะครับเอาไว้เป็นที่เวลาเราตัดมะพร้าวมา ก็มาพักไว้ที่นี่นะครับเนี่ยเอามาคัดเอามาแยกนะครับ นะครับเป็นทั้งโกดังเก็บของได้ที่ทำงานได้อีกนะครับ นะครับโครงสร้างต่างๆนะครับทำเอาไว้แข็งแรงนะครับ แล้วเสา เข็มนะครับเจ้าของตอกเอาไว้อย่างแน่นหนาเลยนะครับเนี่ยครับเพื่อที่จะ รองรับพวกโกดังพวกอะไรเลยนะครับเจ้าของบอกลงเสาเข็มไว้แน่นหนาเลยนะครับนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องว่าจะกลัวมันทรุดมันนะครับเขาลงเอาไว้แน่นเลยนะครับ นะครับ ที่ดิน แปลงใหญ่นะครับมีผลผลิตแล้วนะครับ นะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นบ้านเลขที่นะครับ152นะครับหมู่10นะครับ เนี่ยครับคันล้อมนะครับทำเอาไว้หมดแล้วนะครับรถสามารถที่จะวิ่งได้รอบเลยนะครับ นะครับส่วนนี้จะเป็น ศาลานะครับเอาไว้นั่ง มองวิวมองน้ำนะครับนะครับเวลาเพื่อนฝูงมานะครับเนี่ยครับเรามานั่งเฮฮาปาร์ตี้อยู่ในตรงนี้ก็ได้นะครับที่จริงเจ้าของตั้งใจที่จะทำเป็นเหมือนกับร้านอาหารนะครับนะครับ ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับก็จะมี เพื่อนนะครับของท่านเจ้าของครับมาทีเยอะเลยนะครับเนี่ยมาสังสรรค์มาเฮฮาปาร์ตี้กันนะครับเพราะว่านี่มันเป็นอาณาจักรของเรานะครับแบบเขาเรียกว่าเป็น ที่ส่วนตัวของเราเลยนะครับ ครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินแปลงใหญ่นะครับมีสิ่งปลูกสร้างนะครับมีออฟฟิศก็คือดำเนินกิจการต่อได้เลยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับของเราเนื้อที่132ไร่กับอีก82ตารางวานะครับ เจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 590,000 นะครับ มะพร้าวนะครับก็เก็บผลผลิตได้เลยนะครับ นะครับระบบไฟนะครับมีทั้งระบบไฟ หลวงนะครับแล้วก็มีระบบของ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ มี2ระบบนะครับ นี่ครับส่วนด้านโน้นนะครับก็จะเป็นบ้านนกนะครับ บ้านนกนะครับมีนกเข้าตลอดนะครับมีนก เดี๋ยวผมพาเดินไปดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับบ้านนกนะครับก็เพิ่งจะทำได้ยังไม่นานนะครับ นะครับและนกนะครับนกเข้าดีมากนะครับ ในแต่ละรอบนะครับที่ เก็บรังนะครับเก็บได้เยอะมากนะครับ นะครับแล้วก็ตาม ชายขอบ ที่ดินของเรานะครับเจ้าของก็จะเขาเรียกว่าทำ คันล้อมเอาไว้นะครับนะครับทำคันล้อมเอาไว้นะครับ นะครับตามนี้ก็จะยก คันให้สูงๆเอาไว้นะครับ แล้วก็จะลงหินแบบนี้นะครับเนี่ยหิน อัดแน่นนะครับนะครับลงเอาไว้นะครับเวลาหน้าฝนนะครับจะได้วิ่งสบายๆนะครับเนี่ยครับของเราที่เรามองเห็นนะครับหมดนะครับเนี่ยครับแล้วก็จะ มีต้นมะพร้าวนะครับออกลูกออกผลหมดทุกต้นแล้วนะครับและเป็นมะพร้าววัยสาวนะครับ บ่อนี้เจ้าของก็ ขุดเอาไว้นะครับเลี้ยงปลานะครับเก็บน้ำเอาไว้นะครับ เก็บน้ำเอาไว้เวลาเราได้มีน้ำเอาไว้รดต้นไม้ของเราได้นะครับและระบบท่อระบบสปริงเกอร์ทุกอย่างนะครับทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ FC ดูภาพมุมสูงนะครับดูประกอบไปด้วยนะครับว่าลักษณะรูปแปลงของเราแบบไหนประมาณไหนนะครับเนี่ยครับเราจะดูไปประกอบนะครับแต่ถ้าเดินนะครับรับรองนะครับ เดินเหนื่อยเลยนะครับแปลงนี้นะครับ นี่ครับตามซอยนะครับจะเป็นซอยค่อนข้างใหญ่นะครับนะครับทำเอาไว้นะครับรถจะได้วิ่งได้สบายๆนะครับนะครับเจ้าของถือว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะใส่ใจนะครับเรื่องรายละเอียดต่างๆนะครับเวลาต้นมะพร้าวโตนะครับกิ่งเขาก็จะแผ่ออกมา ตามถนนนะครับเจ้าของก็เลยทำถนนเอาไว้ใหญ่ๆเลยนะครับ รถก็สามารถที่จะวิ่ง จอด บนถนนตัดมะพร้าวนะครับขึ้นรถได้สบายๆนะครับนะครับทำเอาไว้หมดแล้วนะครับ ราคานี้ถือว่าราคาคุ้มนะครับเพราะปกตินะครับที่ดินบางเลนนะครับเป็นที่ดินเปล่านะครับราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้อยู่แล้วนะครับแต่นี่เรามี สิ่งปลูกสร้างนะครับเจ้าของอยากขายด่วนนะครับก็เลยราคาก็ถือว่าราคาจับต้องได้นะครับ นะครับในร่องน้ำของเรานะครับยังสามารถที่จะเลี้ยงปลาได้อีกนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ฝากที่ดินแปลงใหญ่ด้วยนะครับของเราเนื้อที่132ไร่กับอีก82ตารางวานะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลนิลเพชรอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเจ้าของขายพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับมีบ้านพักมีโกดังนะครับแล้วมีบ้านนกนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 590,000นะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ